โอ้โห กลายเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ทาง TOP DARA นะคะได้นำเสนอข่าวที่ใบเตยสุธีวันกุญชร และดีเจแมนพัฒนพล โดนหมายเรียกในคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3D จนถูกตั้งข้อสงสัยจากสังคม โดยเฉพาะนะคะเส้นทางการเงินของทั้งคู่ค่ะ หลังพบว่ามีเงินเข้าหลากหลายล้านไม่น้อยกว่า 10 ล้านบาท ยิ่งทำให้ถูกขุดนะคะ รวมไปถึงบทสัมภาษณ์เก่าๆที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ไม่ว่าจะเป็นค่ะคลิปเก่าที่ใบเตยสุธีวันนะคะเคยให้สัมภาษณ์กับรายการพังตู้ ในคลิปเปิดกุกระเป๋าหายากระดับ VVIP ว่าตัวเองนะคะเป็น VVIP ของทุกแบรนด์ บางแบรนด์นะคะต้องซื้อรวมกันทั้งปีไม่ต่ำกว่า 15 ล้านบาทถึงจะได้เป็น และยังชอบเก็บของ rare item และหายากในแต่ละแบรนด์ ซึ่งใบเตยนะคะก็บอกว่าช้อปปิ้งเนี่ยเดือนละ 5 ล้านบาท นอกจากนี้นะคะยังมีคลิปที่หลายคนรู้ถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว หลังใบเตยดีเจแมนค่ะให้สัมภาษณ์ในรายการซุปตาพาตะลุยทางช่องอมรินทร์ทีวี เปิดบ้าน 50 ล้าน ที่ใบเตยสุธีวันนะคะบอกว่าเปิดแอร์ให้กับเฟอร์นิเจอร์ทั้งบ้าน แถมเปิดแอร์ให้ฉ่ำทั้งวัน แต่ไม่ห่วงเรื่องค่าไฟนะคะ เพราะตัวเองไม่ได้จ่ายสามีเป็นคนจ่าย โดยบ้านที่ซื้อเป็นบ้านตัวอย่าง ส่วนของต่างๆ ไม่คืนโครงการสักชิ้นค่ะ เพราะอยากให้คงสภาพเหมือนวันแรกที่มาเห็น และบ้านนี้นะคะเป็นหลังที่ 4 แล้วค่ะที่ซื้อมา รวมไปถึงคลิปที่ดีเจแมนนะคะออกมาบอกว่าใบเตยเนี่ยซื้อเครื่องออกกำลังกายเป็นล้านนะคะซึ่งเป็นแบรนด์ Dior ซึ่งซื้อมานะคะภรรยาสาวก็ไม่ได้ใช้ค่ะ โดยใบเตยนะคะก็บอกว่าซื้อมาไม่ได้คิดเยอะเลยนะคะเพราะซื้อมาเพื่อตกแต่งบ้านด้วยตัวเองนะคะชอบแบรนด์เนมนะคะให้เป็น rare item ของทุกจุดของบ้าน จากกระแสดราม่ามากมายนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังโดนขุดโชว์ความรวยหรูหราแบบ luxu แต่เมื่อย้อนกลับไปครั้งหนึ่งนะคะ ทางด้านดีเจแมนพัฒนพลสามีใบเตยสุธีวัน เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในเอ็นนะคะโดยเปิดเหตุผลที่ยอมให้ภรรยาสาวช้อปปิ้งวันละล้าน โดยเจ้าตัวได้บอกว่าใบเตยไม่ได้ช้อปปิ้งเยอะนะ ใบเตยขายนะดูของเก่าดูสิ่งที่ดีขายให้กับประชาชนในราคาแบรนด์เนมที่จับต้องได้ ผมมองว่าเขาเก่งมากเลยนะ เลิกกองดึกแค่ไหนก็ขยันขายของ แต่ก่อนผมเคยว่าเขานะ แต่ตอนนี้ผมรู้ว่ามันไม่ขาดทุน พระเครื่องของผมอะไรยังขาดทุนกว่าอีก พอผู้สื่อข่าวถามว่าขอช้อปปิ้งเป็นล้านๆเนี่ยตกใจไหม ซึ่งทางด้านดีเจแมนนะคะก็บอกว่าก็คือเขาขายได้อะใช้ 1-2 ครั้งก็ขายตลอด เขาจับวันเดียวก็ปล่อยละก็คือขอให้ได้มี แต่อยากให้แฟนคลับได้มีเหมือนกับเขาคล้ายกับสมบัติผัดกันชม
ใบเตยไม่ได้ช้อปปิ้งเยอะนะ เอาจริงๆแล้วใบเตยเนี่ยขายนะ แล้วก็ดูของเก่า แล้วก็ดูสิ่งที่ดีขายให้กับประชาชนในช่วงที่แบบ ราคาที่เป็นแบรนด์เนมที่จับต้องได้ ผมยังมองเลยว่าเขาเก่งมากเลยนะ แล้วเขา ถ่ายละครดึกแค่ไหนเขาก็ต้องไปขายของ เขาขยันมากๆเลยนะ
เรียกว่าการซื้อของเขาเป็นการลงทุน
ถูกต้องด้วย แล้วก็ผมเคยว่าเขานะเรื่องนี้แต่ตอนนี้ผมไม่ว่าแล้ว เพราะมันไม่ขาดทุน
อ๋อเคยติงเขาเรื่องช้อปปิ้งเหมือนกัน
ใช่ แต่ตอนนี้ผมรู้ว่ามันไม่ขาดทุน พระเครื่องผมอะไรยังขาดทุนมากกว่าอีก
เออ
จริง
เขาช้อปปิ้งเป็นล้านๆแบบตกใจ
ๆ เขาก็ขายได้ครับ เขาใช้ใบเตยเป็นคนใช้ของครั้งสองครั้งแล้วก็ขาย ตลอด เป็นแปลกเหมือนแบบ อยากสัมผัสอะแล้วก็ปล่อยออกไป คืออย่างเราอะชอบพระองค์เนี่ยเราไม่เคยปล่อยเลยนะเขาจับวันวันเดียวเขาก็ปล่อยละ แปลก
ขอให้ได้มี
ใช่แล้วก็ขาดทุนแต่ว่า เขาก็อยากจะให้คนแฟนคลับที่เขารักได้สิ่งที่ดีเหมือนกับเขา โดยที่เหมือนแบบสมบัติผลัดกันชมอะไรเงี้ย
เออจริงๆเราสงสารภรรยาเราไหมอะค่อนข้างโดนทำอะไรก็โดนตลอด
เป็นอย่างนี้มานานแล้วครับแต่ตอนนี้มันเบาขึ้นนะตั้งแต่มีลูกแล้วเราก็เห็นหลายๆคนที่กำลังโดนอยู่ตอนนี้เราก็เข้าใจด้วยว่าแบบ มันเป็นเรื่องของวัฏฏะวงการบันเทิงบ้านเราอะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณที่ว่า ทุกคนให้ความสนใจ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีพวกเราก็จะปรับปรุงอะไรที่ เราไม่ได้ผิดอะไรเราก็จะออกมาพูด
ยิ่งฟังยิ่งขนลุกในความใจกว้างของสามีนะคะ ถ้าฟังดีๆนะคะ ก็พอจะเข้าใจและยกให้เป็นสามีแห่งชาติไปเลย แต่ถ้าความจริงปรากฏแล้วทั้งคู่ผิดจริงนะคะ คดีจะพลิกทันที ยังไงเราต้องมาติดตามประเด็นนี้กันให้ดีๆ แบบพลาดไม่ได้สักวินาทีเดียวค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ